ที่เราปฏิบัติสมถะโดยการดูฐานจิต จิตแปลว่าผู้รู้ นะถ้าเราดูในฐานรูปฐาน ฐานกายในฐานเวทนาแล้ว เจริญสติเฉยๆนะ นะจนกระทั่งสติเราไม่ไปไหนแล้วเราก็จะรู้เราก็จะเข้าสู่ตัวผู้รู้แล้วเพราะสติแปลว่าการระลึกรู้ระลึกรู้ในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีเป็นที่เกาะของสติ จะเข้าสู่ตัวผู้รู้แล้ว แต่ที่เป็นผู้รู้ที่ประกอบไปด้วยเสวยสุขเวทนาทุกขเวทนา ดีใจเสียใจ นะ ชอบใจไม่ชอบใจยินดียินร้ายอะไรเนี่ยมันมันเกี่ยวกับตัวผู้รู้อันนี้มันไปสัมพันธ์นะ นะเป็นเวทนาในส่วนที่จะไปสัมผัสกับจิตเป็นเจตสิกแล้วคราวนี้ นะเป็นนามธรรมแล้ว มาจิตเสวยสุขเวทนาจิตเสวยทุกขเวทนาจิตเสวย ดีใจเสียใจอะไรเนี่ย เราก็ดูเอาสติดู มันอาจจะมีอาการแน่นในทรวงอกซึ่งเป็นฐานกาย เราก็ดูที่เวทนานะมันก็จิตอยู่จะอยู่ตรงนั้นนะจิต จิตมันยังหยาบอยู่ เราก็ดูให้รู้เอาสติดูไป ดูตัวผู้รู้ไปเพราะมันเข้าสู่ฐานจิตแล้ว เดี๋ยวก็จิตก็เฉยบ้างจิตก็ดีใจเสียใจบ้างเราก็ดูจิตเนี่ยดูให้มันชัดเข้าไป ดึงดูตัวผู้รู้ให้เฉยเฉย จนกระทั่งมันเฉยกันแล้ว สติอยู่กับจิตจนกระทั่งจิตเฉย นะมีสมาธิเกิดขึ้น นะเราก็ดูก่อนไปจนกระทั่งสมาธิเนี่ยมันเด่นขึ้นมาแล้วก็เราก็เจริญสมถะโดยอาศัยตัวดูฐานจิตดูตัวผู้รู้ ดูจนกระทั่งมันเฉยเอาสติดูประคองดู เผลอไปตั้งใหม่เผลอไปเดี๋ยวเผลอไปทางสุขทุกขเวทนา ดีใจเสียใจอะไรเนี่ย จนกระทั่งมันนิ่งมันเฉยพอสติทันเข้าเกิดกับสมาธิมันก็นิ่งเฉย เป็นสมถะอีกเหมือนกัน